สวัสดีครับพบกับผมนะครับแชมป์ธนู
อันเดิม
หรือแชมป์ หรือแชมป์ซาซาก็ได้นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม เกมอะไร
รอ
ล็อก
เราเรา
ของเอิ่มของกาลิน่านะครับ เราจะมาเล่นกับพี่สารนะครับ อันนี้หนึ่งวีหนึ่งนะ มาพี่สาร อันนั้นนั่น
ฉันบอกเสียงหน่อยดิ
ครับครับได้ครับ
เสียงมันดัง
พี่ซาน
บอยเหลือจะครึ่ง
มาก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนี่นี่นะ
เฮ้ยฉันอย่า ยอมแพ้วะไม่เอา
เออ จุงเจาะเจาะจุงจุงเจาะ ตะกะแตนทำท่อมิกทำท่อจังเลย
เอาแล้วลาวเนียนกูแล้วลาวยังไม่ทันทำอะไรเลย
คิวออนเอ็กวัน
โอ้แม่โอ้จับของอยู่ไอ้หำ
แล้วพี่ชายยังไม่บอกน้องเลยสักคำ
บอกแล้วแป๊บหนึ่งไอ้หำ
ไอ้ฮัมโด
โอ้ โอเคมา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่ชายมาเร็วไม่เอานะไม่ไม่
มึงอย่ามากลัวมากับตัวเนี้ยกูยังไม่เคยเล่นเลยหำ
เฮ้อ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 
ไม่เห็นนะนี่กูโดนมัน combo อย่างเดียวนี่กูยังไม่ได้ combo กับเขามั่งเลย
พี่ชาย มายังไงนี่ มายังไงไปไหนเนี่ย
อย่านะแชมป์ไม่เล่น โอ้ skill หานี่ไว้ทำหาอะไรวะ เฮ้ยใจเย็น
อืม กิวมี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 พูดเด้อ กล้าเข้าป้อมไหมล่ะเข้ามาสิ
เพื่อน คนบ้าอะไรจะเข้าไปวะกูอยากรู้
เอาบะมีเบอร์ ตึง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 ตะตึงตึงตะตะตึงตึงตะ
กูยังไม่ถึงเลย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเอาวิ่งช้าจัง เอาปีสั้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมครับ ไปไหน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 ไม่โลไม่โลจะไม่ไม่โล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 
ไปเที่ยว โอ้ไปเที่ยว บอกว่าไปเที่ยว ไม่เอาไม่รอ ไม่รอว่าอย่ารอเลยกูไม่ห้าม
เออไม่ซัน
ลองติดพิษเด้อ
ว่าเลี้ยวนี่มันติดวิทนะครับคุณผู้ชมนะครับพี่ชันไม่บายกันไป
ไม่บายเดี๋ยวกูไม่บายเดี๋ยวกูด่า
ไม่บาย ไอ้เปรต นี่กูว่าอะไรกูต้องโดนตบแน่ๆพี่ซันไม่รู้เรื่องว่าแชมป์เป็นใคร
ใช่แล้วฉันเป็นคนโหด
พี่ซานตายแน่ๆเฮ้ยลูกน้องมาทำไมลูกน้องเฮ้ยใครสั่งให้มาใครสั่งให้มาใครสั่ง
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เปียวไม่ดูไม่ยืนเฮ้ยใครสั่งให้มาลูกน้องไอ้ลูกน้อง ใครสั่งให้มาฮะฮะฮะใครสั่งให้มาฮะฮะพ่อมึงสั่งให้มาเหรอฮะ
กลับบ้านดีกว่า
ขึ้นหำ <laughs> โดโดโดดีโดโดโดดีโดโดดีโดโดดี
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรแล้วนี่อะไรแล้วนี่มันเนียนละลาวเนียนละลาวเนียนละลาวเนียนเนียนละลาวเนียนละลาวเนียนละลาวเนียนละเนียนเนียนละลาว ติดพิษตายกูไม่ได้ทำอะไรเลย กูติดพิษเองเหมือนโทษอะไรกูแล้ว
ไม่เล่นตาม ตายแน่มึง
อย่าร้องนะพี่พาไปดูช้าง
ตายแน่มึง ต้องโดนท่าตดของกู
อย่า
มึงถึงจะอึ้ง อึ้งจึงเสียว เออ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 เอ้ยเฮีย
แค่ไม่ขอใช้ skill เดียวพอดิ
ฮึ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 
อ่ะพอเด็ด พี่ไม่ต้องแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เอ้ยใจเย็นดิอะไรวะ
พึ่งพึ่งพึ่ง อย่านอนเลยก่ออย่านอนเลยก่ออย่านอนเลยก่ออย่า
อย่ามาสู้กับพี่เลยน้องก็ตายเปล่าๆไว้เชื่อพี่
อ้าไม่นานไม่นาน
มาตีกูทำไมนี่เหยียดแหม
ไอ้ตีเตอร์ทำไมไม่นาน
มึงไม่มาหัวร้อนใส่กู
เออไม่เสิร์ฟเห็นไหมเดี๋ยวน้องใช้ตัวนี้มั่งเอามันมีไหมนี่ ไม่มี
พี่สุ่มกล่องได้
น้องก็สมได้แหละ
เนี่ยเอ้ยยังยังอย่าตีกันอย่าตีกันหยุดอย่าตีเฮ้ยบอกอย่าตีจะเอาบอกกูบอกว่าอย่าตี
เอาโบเอาโบเอาโบ เอาโบเอาโบ
บอกอย่าตี
เอาโบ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 
อย่าตี อย่าตีไอ้หำนี่เลยตี
อู้ ไอ้หำดูเอ้ยหำหำหำเข้ามาทำไมไอ้หำไม่เข้ามาไอ้หำ
I have a running
ไอ้หำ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 
กลับบ้านดิเอ้ยกลับ
กากไงถ้ากลับมา ใช่ไหม เฮ้อเฮ้ออันหนึ่งสองสามสี่อันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ฮุฮุ
ว้ายตายแล้วบ้าแล้ว
อันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
บ้าแล้วบ้าแล้วหนึ่งกล่องเริ่มดีหนึ่งกล่องเริ่มดีหนึ่งกล่องเริ่ม
ไอ้บ้า
หนึ่งกล่องเริ่มกี่หนึ่งกล่องเริ่มกี่หนึ่งกล่องเริ่มกี่
กูกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านก่อนอุ้ยเงาเงาวับ ใช้ไม่ได้
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวก่อนพี่ขอเข้าไปในป้อมไปด้วยว่าเลือดจะลดไหม
เงาเงาวับ โอ้ my god
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวตีก่อนเหี้ย ดอกเดียวตาย
เต็งต้องก็
อ่าไม่ตายพี่เป็นอมตะด้วยลืมไป ไปแล้วล่ะแชมป์นี้คนตีนแล้วโอ้ยโดนป้อมตีตายแน่เลยกูไม่ตาย เหนียวกุยรู้จักไหมเหนียวกุย เหนียวกุยบอกแล้วอย่าตีพี่ไม่เอาแชมป์อย่าตายแล้ว ไอ้แชมป์ก็ตาย อย่าติดพี่ ดอกแล้วตอนนี้กวนตีน
เสือก
อ่ามามาแล้วแชมป์วิ่งเร็ว
มาส ให้ทายนะครับ คุณผวนได้ไหมนะครับ อันนี้นะครับ จอ จอขอ อซอ
โอ้ไงจับดอกกู
อย่ามานะ ขี่ไม่กระเด็นเลยนะ
อ่าพี่
What the fuck ขี่เฉียดว่าตัวไหนโดนสอ
เอาพี่พี่ไม่ทำอะไรก็ได้
What the fuck อยู่นิ่งๆนะห้ามปล่อยพิษมา
ไม่เกี่ยวเลยน้องเข้ามาน้องเข้ามาหาพี่เอง
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ
พี่ไม่ทำอะไรน้องหรอก
กูว่าแล้ว
ถ้าน้องไม่เข้ามาหาพี่อ่ะ
กูว่าแล้ว
พี่ยืนเป็นจุดศูนย์กลาง
กูว่าแล้วกูกูกูว่าแล้ว
ถ้าน้องถ้าน้องเข้ามายิงพี่เมื่อไหร่อ่ะพี่จะตก
กูกูว่าแล้ว กูว่าแล้
แต่ถ้าน้องไม่ทำอะไรพี่พี่ก็จะไม่ทำอะไรน้อง
ว กูว่าแล้วกูกูกูว่าแล้วไม่ทำนะไม่ทำพูดจริง ไป ไปน้องๆ อ้าวน้องบอกว่าไม่ทำ
พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเดียว เอาโทษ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 
เออ
อ่า อะไรเมื่อกี้อะไร
แล้วเบื่อหนูมือมันไป
พี่ขอคอมโบเดียวพอนะ
ไม่เอาไม่เอาใครจะเอาเออเออเออ ฮึ ฮึฮึ
โอ้ยโทษพี่พี่ไม่ทำแล้วพี่ไม่ทำ
พี่สาวทำน้องก่อนนะเมื่อกี้
ทำหำ
หำโด
<laughs> กูไม่ได้ทำนะ
พี่สารวาร์ปมา
มึงมึงเข้าป้อมตัวเอง
เสือก แล้วเข้าได้
มึงเข้าไปตายเหรอ
เข้าไม่ได้
กูไม่ได้ทำนี่กูก็เดินวนป้อมไม่ดูเนี่ยเวียนเทียนเลยสามรอบ
อ่ะพี่ซานอย่าตีพี่ซาน
เวียนเทียนเวียนเทียนเวียนเทียน
สนุกไหม
หนกหนกมาหกปวดวิ่งเร็วเลยแน่
วิ่งด้วยวิ่งด้วย
แม่มันตีกูไม่เข้าแล้ว
โอ้ยโทษที่ต้องจะทำลูกน้อง
แล้วเรา
เอาแล้วเบอร์จริงเบอร์แล้วมันดาวกระจายไป
ไม่ว่ากัน
พี่ซันอย่ามาตามไปอยู่ไกลๆไป เฮ้อเฮ้อ
พี่ยืนให้ป้อมตีอะ
จริงเหรอ
ไม่ไม่เห็นเลย
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวแชมป์อาย
ตีดื้อตีดึงตีดึงตีดึง
เดดึงเดดึง เดดึงเดดึง
ตีดื้อตีดึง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 
พี่ซันอย่าทำน้องแลบอกแล้ว
มึงทำปอมกูก่อนพอละ
อ่า
ไม่ทำละ
เดี๋ยวเลื่อนน้องรถเห็นไหม
กูอยากรู้ที่ว่ามึงจะติดพี่ตายไหม อีกสักที
ไม่เอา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 อ่ะ
แลกคนแลกคนละดอกอะ น้องทำพี่ดอกนึงพี่ทำน้องกลับดอกนึง อ่าทำ
อ่ะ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  ไม่เอาไม่จะไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย พี่ซันอยากให้ท่าพิษและที่จริงนะ ไอ้งูเหลือมเอ้ย
เอา เบอร์ตัวพี่มันท่าพี่มันทุกอันเบอร์
ไอ้ไอ้งูเหลือม
พี่ไม่เล่นนะ
ไอ้งูเหลือม ตาดาตาดับ วัดดี
ก็ดีเรื่อง
ขี้เลี่ยง แต่เดแต่เด แต่แต่เดแต่
นี่พี่ไม่มีท่าไม่ตายแล้วท่าไม่ตายพี่เฉยอย่างนี้
แต่ แต่เดมแต่ แต่แต่เดเดมแต่
แต่ถ้าไม่ตายพี่รีสิบวินะแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
แต่แต่เดแต่เดพี่ซันปล่อยลูกน้องมาเถอะ
ไม่ไป
งั้นก็ไม่ปล่อยลูกน้องพี่ซันมาเหมือนกัน
แล้วแต่ไม่ว่า
อ่ะปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไม่ก็ดักอะไรพี่ไม่ว่าอะไรเดียว
อ๋อ
Don't worry, I've got my ways.
เอื้อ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 
เฮ้ยเอาไอ้แชมป์แชมป์เอาอ่ะ
ไม่เอาครับขอโทษครับ
นั่นแหละอะไรอ่ะไหนบอกว่าไม่เอา
<laughs> ทำไมต้องมัน
ได้ไม่อ่อนให้แล้วรอบหลังอ่ะ
ไม่ได้ยังใช้
พี่จำไว้แล้วว่าเล่นกับแชมป์นี่ไม่ได้
เอ๊ะแล้วแชมป์ก็ชนะไปแล้วนะครับ